ตกไหมตอนนี้บ้านผมฝนกำลังตก ฟ้าก็ร้องครึ่งๆแต่ไม่แรงมากก็ยังรีบกลับมา <laughs> สนุกดี <laughs> ก็สนุกสนานก็ทักทายทุกท่านนะครับก็คุยกันได้ ไม่ได้เปิดเสียง โอเคได้ละ ลืมเปิดไมค์ น่าจะออกขนาดไหนเนาะ แต่บางครั้งเขาก็ชมมานะทาง AI ทางเฟซก็ชมบอกว่า คลิปของคุณมีคุณภาพอะไร แต่ดูคลิปพี่ก็ดูตอนเช้าพี่ขับรถเนาะพี่ก็จะเปิดฟังคลิปอ่ะ ก็หลายๆคนก็ฟังเพราะมันก็เป็นความรู้เนาะก็ไปดูตั้งเยอะนะทำไอ้ตรงช่องแจ้งเตือนอ่ะการมีส่วนร่วมขึ้นโอ้พุ่งกระสุนเลยนะการมีส่วนร่วม แต่การเข้าถึงไม่ได้เรื่อง <laughs> ตอนนี้มาเน้นการเข้าถึง เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยสุดยอดเลย <coughs> แสดงว่าเขานำส่งข้อมูลเราเยอะ คลิปเราว่าเวลาลงมาเป็นนิดไปหน่อยเนี่ยมันคนชมเยอะ มันไม่เยอะ เราทำคลิปทำเยอะตั้งแย่ทำเหนื่อยเฉยๆมันเปิดการมองเห็นน้อยครั้งมัน เขาไม่นำส่งให้เรามันก็ทำก็เหนื่อยออกมาแล้วครับโอเคอยู่นะ ก็เป็นเครื่องที่ใช้นี่ก็แจ้งให้ผมนะขึ้นไลฟ์สดก็ช่วยเปิดการมองเห็นได้มากขึ้นพอทำตัวอื่นแล้วมันไม่ work เลย <laughs> มันไม่ขึ้นเลยนะ ชมแต่ละอันแต่ละจุดก็ไม่ผิดแหละไม่มีละเมิดไม่มีผิดนโยบายเลยโอ้ยฟ้าร้องอยู่ละ โอ้ยน่าจะหลุดไหม ฝนตก <laughs> ไปภารกิจต่ออีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมานะครับฝนตก ถึงว่าป้าภายนอกของพี่นะ ส่วนอื่นเขาไม่นำส่งเลยอ่ะ ทำไปตั้งเยอะตั้งแยะไม่นำส่งก็เหนื่อยเฉยๆ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอมพร แต่ละอันแต่ละจุดก็ไม่ผิดแหละไม่มีละเมิดไม่มีผิดนโยบายเลยโอ้ยฟ้าร้องอยู่ละ โอ้ยน่าจะหลุดไหม ไม่ได้เปิดเสียง โอเคได้ละ ลืมเปิดไมค์ น่าจะออก ฝนตก <laughs> ไปภารกิจต่ออีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมานะครับฝนตก ถึงว่าปลาเห็นนอกของพี่นะ ส่วนอื่นเขาไม่นำส่งเลยอ่ะ ทำไปตั้งเยอะตั้งแยะไม่นำส่งก็เหนื่อยเฉยๆ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอมพรเทวดากลับบ้านได้ยัง สวัสดีครับ คุณน้องต้นกล้าสุดที่รักโอ้ชื่อเพราะเนาะน้องต้นกล้าสุดน่าจะโอแล้วนะครับ น่าจะหอนแล้วเนาะ เมื่อกี้ผมเปิดเสียงผมมีอีกเครื่องหนึ่งใช้ทดสอบ เราทำเองทั้งหมดไงไม่ส่วนใหญ่ไม่ผิดตรงนี้ แต่เขาไม่เปิดแค่นั้นเองไม่รู้มันผิดอะไรมันติดตรงไหนอยากรู้มาก แม่เรียกอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอ้แล้ว ไม่ตก นี่ก็แจ้งให้ผมนะว่าขึ้นไลฟ์สดเพราะช่วยเปิดการมองเห็นได้มากขึ้นพอทำตัวอื่นๆแล้วมันไม่ work เลย <laughs> มันไม่ขึ้นเลยนะ ชมเราเองก็ไม่นำส่งภายนอกเลยอย่างเงี้ย รู้กันเลยแล้วว่าไม่ปังครับ <laughs> คลิปจะปังคือคลิปที่เราต้องให้ AI เขารีบกลับมา <laughs> สนุกดี <laughs> ก็สนุกสนานก็ทักทายทุกท่านนะครับก็คุยกันได้ไลฟ์สดไปดูเพื่อนเยอะๆไลฟ์สดไปดูเพื่อนไปดูไลฟ์สดใช่ไหม น้องมณีรักไปดูไลฟ์สดใช่ไหมหยุดไปแล้วตกมาอีกรอบหนึ่งก็ดีนะฝนตกก็เย็นชุ่มฉ่ำเนาะชุ่มฉ่ำ ทางโน้นตกกันไหมครับอากาศมันร้อนมากบ้านผมร้อน คุณภาพดีอะไรประมาณนี้ครับที่ผ่านมานะ ก็เลยไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันแต่ว่าโดยรวมแล้ว การเปิดการมองเห็นหรือ ภาพก็อย่าติดแดง พยายามให้มันเขียวทั้งหมดอ่ะแล้วก็โดยเฉพาะการช่องการเข้าถึงอ่ะช่องการเข้าถึงเป็นช่องที่ทางฟ้าร้องแรงมาก แต่ฝนหยุดแล้วครับเมื่อกี้เพราะมันร้อนมากอ่ะเมื่อกลางวันร้อนร้อนจริงๆร้อนอบอ้าวมาก แม่เรียกอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เหมือนเดิมนะผมก็มา เปิดการมองเห็นนะครับให้มากขึ้นเพราะว่า ตอนนี้โปรไฟล์ของผมมันจะมีปัญหาเรื่องของการ โอเค มาไหม ไม่ยอมส่งมาเลยแปลกดีเหมือนกัน เราเทวดากลับบ้านได้ยัง สวัสดีครับ คุณน้องต้นกล้าสุดที่รักโอ้ชื่อเพราะเนาะน้องต้นกล้าสุด ก็มาทักทายยามเย็นกันละกันครับ แม่เรียกอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะ คุณภาพดีอะไรประมาณนี้ครับที่ผ่านมานะ ก็เลยไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันแต่ว่าโดยรวมแล้ว การเปิดการมองเห็นหรือ ฝนตก โฆษณา stream เนาะซึ่งผมก็ผ่านจากการไลฟ์สดนี่แหละ แต่เมื่อผ่านแล้วปุ๊บ การเข้าถึงหรือการเปิดการมองเห็นที่ AI จะ ยอดวิวเขาเป็นหลักร้อยหลัก500เนาะ <laughs> งงเลยอะ แต่ทำไป <laughs> สักวัน AI มันใจอ่อนมั้ง อะไรอะเนาะ ฝนตกเยอะเลยนะครับทุกท่านฝนตก นี่ผมก็มาขึ้นอะไรทักทายเรื่อยๆเปื่อยครับสักชั่วโมงก็พอคุณกุ้งรัตดาน่าจะขึ้นพอกดไปแล้วจะมีรูปแบบนี้ขึ้น เปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่นำส่งเรื่องของคลิปเรียวคลิปสั้นคลิปยาวเลยเขาไม่นำส่งเลยนะเนี่ย เหนื่อยเลยอ่ะ พอถามหลายๆคน ไลฟ์สดไปดูเพื่อนเยอะๆไลฟ์สดไปดูเพื่อนไปดูไลฟ์สดใช่ไหม น้องน้องมณีรักไปดูไลฟ์สดใช่ไหมไอช่องประสิทธิภาพไอเข้ามาที่ การเข้าถึงเนาะลากลงมาด้านล่างน้องน้องมณีมันจะมีกราฟแนวนอนอ่ะเป็นกราฟแท่งอ่ะเลยวันนี้ร้อนมากๆร้อนจริงๆสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดียามเย็นนะครับ ก็มาขึ้นชดเชยสวัสดีครับอะไรประมาณนั้น เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เปรียบเทียบหลายๆคนบางคนเขาก็ถ่ายแค่เล็กๆน้อยๆสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดียามเย็น นะพอดีบ้านฝนกำลังตก จู่ๆฝนอะไรอะเนาะ ฝนตกเยอะเลยนะครับทุกท่านฝนตก
ที่ผ่านการ